เวลาที่คุณไปอธิษฐานขอพร คุณได้พกอารมณ์เหล่านี้ไปหรือเปล่าคะ เครียด หงุดหงิด เสียใจ เศร้า กังวล ก้าวร้าว หรือว่ารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้สิ่งที่เราไปอธิษฐานขอพร แล้วเราจะไม่สบายใจ วันนี้คุณนุ่นนี่จะมาให้เคล็ดลับนะคะ ในการที่คุณจะเพิ่มพลังของคุณ ในการที่คุณจะอธิษฐานใช้พลังมูขอพรให้สมปรารถนาค่ะ อย่างแรกให้คุณปรับอารมณ์ของคุณในขณะที่คุณกำลังจะไปอธิษฐานขอพรของคุณนะอย่าให้ไปอยู่ในสเกลอารมณ์ที่เป็นพลังลบที่เมื่อสักครู่คุณนุ่นนี่บอกนะคะ ให้คุณไปอยู่ในอารมณ์ที่เป็นแดนบวกค่ะ คุณก็แค่ย้ายฝั่งของคุณนะคะ ไปอยู่แดนบวกค่ะ คราวนี้อารมณ์บวกเป็นยังไงบ้าง จะเป็นอารมณ์ประมาณที่คุณมีความรู้สึกที่ดีใจนะคะ ขำ มีความสุขนะคะ ยิ้มแย้ม หัวเราะนะคะ หรือว่าปลื้มปิติ หรือว่ารู้สึกขอบคุณ อันนี้จะเป็นอารมณ์ที่เป็นอารมณ์บวกทั้งหมดเลย ซึ่งคุณนุ่นนี่แนะนำว่าเวลาที่คุณไปอธิษฐานหรือว่าขอพรนะคะ ให้คุณปรับอารมณ์ของคุณไปอยู่ในแดนบวก นี่จะเป็นเคล็ดวิธีเลยนะคะ ในการที่จะเพิ่มพลังมูของคุณ ในการอธิษฐานขอพรให้สำเร็จ แต่คราวนี้คงอาจจะสงสัยกันว่า แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในอารมณ์ที่มันไม่ได้อยู่ในแดนบวกอ่ะ เราจะทำยังไง ก็มีเคล็ดลับวิธีง่ายๆค่ะ ก็คือว่าให้คุณทำการขอบคุณอ่าวิธีการขอบคุณนี้จะเป็นการที่จะช่วยเพิ่มพลังบวกของคุณได้อย่างรวดเร็ว คราวนี้คุณจะขอบคุณยังไง ง่ายๆเลยแค่ว่าคุณรู้สึกขอบคุณที่ว่าตอนเช้าคุณก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วในแต่ละวัน ฉันยังมีลมหายใจอีกหนึ่งวันในวันนี้ และขอบคุณที่วันนี้ฉันมีหน้าตาที่แจ่มใส ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และขอบคุณที่วันนี้ได้พาตัวฉันเองมาสู่สถานที่หรือมาสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันกำลังจะขอพรและอธิษฐาน เพื่อที่จะสร้างอนาคตใหม่ สร้างสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วก็ให้สิ่งสิ่งนั้นสมความปรารถนา และนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญนะคะ คุณไม่สามารถที่จะอธิษฐานขอพรใช้พลังมูให้สำเร็จได้ ถ้าคุณอยู่ในพลังลบ แค่นี้ก็จะเป็นการปรับคลื่นพลังของคุณ ให้อยู่ในแดนบวกได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะการขอบคุณก็อยู่ในแดนบวกเหมือนกัน เป็นการสำนึกรู้คุณและเป็นการเพิ่มพลังบวกที่ดีที่สุด ดังนั้นคุณจะต้องเพิ่มพลังของคุณในการอธิษฐานขอพรให้คุณอยู่ในแดนบวก เพราะอารมณ์ที่เป็นบวกนะคะ จะช่วยให้คุณได้สิ่งเหล่านั้นได้อย่างสมความปรารถนาค่ะ และคุณจะอธิษฐานขอพรได้สำเร็จค่ะ